รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ เรื่องของ Dual Circulation และก็นโยบาย Buy American เนี่ย ต้องบอกว่าจีนกับสหรัฐนั้นตอนนี้ว่าเข้มข้นมากห้ำหั่นแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับ สองประเด็นหลักๆนี้จะมีนัยยะสำคัญมีอะไรที่ต้องจับตามองสักครู่กลับมาพบกับท่านอาจารย์สมภพครับ
News talks are reportedly underway to arrange a four-way summit between the United States, Japan, Australia, and
เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์เลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะ Dual Circulation by American
ครับ
มันมีความเหลื่อมล้ำมีความแตกต่างกันยังไงฮะสองนโยบายหลัก
มีทั้งความเหมือนและความต่าง
ๆ
นะครับรวมมาแล้วเนี่ยเราเรียกง่ายๆว่ามันเป็นนโยบาย glocalization ก็คือ
Glocalization
globalization บวก localization นะฮะ กรณีของจีนเนี่ยเขาใช้ dual circulation ส่วน โจไบเดนก็ใช้ Buy Americans นะ
Buy American แล้วยังไงครับอาจารย์
Dual circulation เนี่ยเป็นนโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะ
ครับครับ
ซึ่งเริ่มประกาศตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปีที่แล้ว
ครับ
โดยมี เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจ2วงเวียน
เออ
หรือว่า2หมุนเวียนนะฮะ
เออ
2หมุนเวียนคืออะไรครับ1หมุนเวียนภายในประเทศคือ domestic circulation
โอ้ I see
นะครับ2ก็คือหมุนเวียนออกนอกประเทศก็คือ
external
external circulation นั่นคือ
โอเคครับครับ
dual circulation ก็คือ
เออ
globalization นั่นแหละ
เออ
globalize แล้วก็ localize นะฮะ ครับ อย่างกรณีของ domestic circulation ร่วมหมุนเวียนในประเทศคืออะไรครับก็คือ1 พึ่งพากันผลิตในประเทศขายในประเทศ
ครับ
ใช้อำนาจซื้อของประชาชน 1,400 ล้านคนเป็นตัวรองรับนะ
อืมครับครับ
แล้วขณะเดียวกันใช้เพื่อภาคบริการนะครับใช้เรื่องของ urbanization การโตของเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ครับ
นะซึ่งไอ้ตัวแปรของในประเทศของจีนเนี่ยมันยังมีโอกาสอีกเยอะ
อืม
มีโอกาสเยอะเพราะอะไรครับ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ย GDP ก็ยังเล็กกว่าอเมริกา
ครับ
แต่ว่าประชากรมากกว่า4-5เท่า
เออ
นะรายได้ต่อหัวคนจีนเพิ่งจะผ่านหมื่นเหรียญต่อคนต่อปี
ครับ
ของอเมริกาเนี่ยเกือบเกือบ60,000เหรียญต่อคนต่อปีนะฮะ
ครับครับ
ฉะนั้นเขาก็เลยมีไอ้ space หรือว่าพื้นที่เศรษฐกิจในประเทศเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ
อืม
ฉะนั้นจีนรู้แล้วว่าเอ๊ะต่อไปนี้ต้องตั้งการ์ดสูงขึ้นนะฮะขืนไปตั้งการ์ดต่ำมุ่งอาศัยตัวแปรนอกประเทศอย่างเดียวเช่นส่งออกอะไรต่างๆก็เจออย่างไปเจอของประธานาธิบดีทรัมป์เขา
ครับ
ก็สะอึกไปพอสมควร
ครับ
ก็คือนโยบาย trade war อะไรพวกนี้นะฮะอะไรทั้งหลายนี่นะฮะครับ
Buy เออเออครับ
ฉะนั้น
American First
เขาก็เลยใช้ไอ้ตัว domestic circulation เป็นหัวใจหลักเลยแต่ขณะเดียวกันไม่ทิ้ง
เออ ซึ่งเขาสามารถทำได้ด้วยเพราะประชากรมันเหลือเฟือ
ทำได้ทำได้ มันมากแล้วมันยังไม่ได้พัฒนามากไง
เออ เออครับ
นะมันยังมีพื้นที่
ครับ
ของความเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ครับ
ที่มุ่งสู่ประเทศพัฒนาแล้วผมว่าใช้เวลาอีกหลายปี
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาถ้าจะหลุดออกจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางนะฮะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3-4 ปี
อืม
ประเทศกับดักรายได้ปานกลาง ตามความนิยามขององค์การระหว่างประเทศก็คือ ประเทศที่ประชากรในประเทศมีรายได้ต่อคนต่อปีเนี่ยประมาณสัก 12,500 เหรียญขึ้นไป
เออ
ของจีนเพิ่งจะ ประมาณสัก 1,500 ล้านเหรียญอ่ะ 500 เหรียญต่อคนต่อปีนะฮะก็เหลืออีกสัก2,000
ครับ 15,000 ครับ
2,000กว่าเหรียญอ่ะซึ่งใช้เวลาสัก3-4
ครับ
ปีผมคิดว่านะฮะ
แต่อย่าลืมว่าประชากร1,400 1,500 ล้านคนนะ
ใช่ใช่มันยังได้เขายังได้ขนาดนี้นะฮะ <laughs> ของไทยเราก็ประมาณแล้ว7,000 เหรียญต่อคนต่อปีนะฮะ
เออเออเออ
นะครับครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวแปรตัวเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะเขารู้ว่า
ครับ
ต้องใช้ตัวแปรในประเทศเนี่ย
อืม
ใช้จมูกตัวเองหายใจ
อ่า
นะครับ
เรียกว่าเป็น self sufficient ก่อนละ
ใช่และถ้า
ดูแลตัวเองก่อน
ดูแลตัวเองก่อน และเมื่อหายใจได้ด้วยจมูกตัวเองเต็มปอดแล้วเป็นไงครับ
ครับ external
ก็ออกไปลุยข้างนอก external circulation ก็คือ
อ่า
และไอ้นโยบายที่รองรับ external circulation ของจีนนะฮะ
Belt and Road
ก็คือ Belt and Road นั่นเองนะฮะนะครับซึ่งเป็นอันที่อเมริกาเองก็มองด้วยความห่วงใยมากว่าอเมริกาจะมีนโยบายอะไรมา
เออ ครับ
counter มา compete กับไอ้ One Belt One Road ของจีนเนี่ยนะฮะเพราะว่ารูปธรรมมันสูงมาก
เออ ครับ ครับครับ
One Belt One Road ขณะนี้มันมีสมาชิกอยู่100กว่าประเทศในโลกนะครับ
ครับ เออเพราะมันเชื่อมเอเชียยุโรปได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยนะครับ
แล้วระยะสั้นจากใช้ทางทะเลด้วย
ใช่
จากทางเรือเพื่อง่าย
ครับครับ
จาก marine
ครับทุกอย่างเลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหลือแค่ประมาณ2 อาทิตย์เอง
ใช่
ที่จากเอเชียไปยุโรปจากจีนไปอังกฤษ
แบบไอ้เรือที่มันไปขวางคลองสุเอซเนี่ย
ไปลอนดอน เนี่ยเราจะบอก
ถ้ามันขวางต่ออีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะจีนนี่ส้มหล่นเลย <laughs> คนมันจะหันมาขนส่งทางรถไฟกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะเรียกว่าขนยังไม่ทันเลยนะฮะเพราะอะไรครับ
ครับครับ เออ
เพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันอ้อม ไปอ้อมคลองสุเอซนี่นะฮะถ้าเผื่อว่ามันใช้เส้นทางนั้นไม่ได้นี่นะ
ครับ โอ้โหอีกกี่เป็น เป็นเดือนมั้งฮะ
ถ้าคอมพิวเตอร์ที่ไปอ้อมไอ้แหลมโคทบเนี่ย
เออ การพูดทบอ่ะ
ใช้เวลาอีกอย่างน้อย2 อาทิตย์
นั่นดิ
2 อาทิตย์ก็คือเวลาที่ส่งจากจีนเนี่ยไปถึงยุโรปเรียบร้อยแล้ว
พอดีเลย
นะครับ <laughs> ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะจีนคือมหาอำนาจชาติเดียวในโลกนะฮะ
เออ
ที่เดินทางไปถึงยุโรปได้ทุกเส้นทาง
เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางบก
อืม
ชาติอื่นไปทางบกไปยุโรปไม่ได้
ครับครับ
นะญี่ปุ่นก็ดีสหรัฐอเมริกาไปทางบกไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นี่ต้องยอมรับว่าจีนเขาวิสัยทัศน์นี่เรียกว่า far sighted จริงๆนะกว้างไกลมากแบบเรียกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มาเหนือเมฆอ่ะ
อ่า
นะเจอต่ออาจารย์
ครับนี่คือนโยบายหลักๆของจีนละนะฮะ
อืมอืมอืม
ครับคือ2วงเวียน
ครับ
คราวนี้ แล้วของประธานาธิบดีโจไบเดนล่ะคืออะไร
เออ
นะครับ หนึ่ง localization ของเขาหรือว่า domestic circulation ของโจไบเดนก็คืออะไรครับ
เออ
ก็คือ Buy American
เออ
นะครับก็คือพยายามส่งเสริมการผลิต ใน real sector
ก็เลยจะบอกว่า made in USA ประมาณ
ในสหรัฐอเมริกา Made in USA ใช่ใช่นะเพื่ออะไรครับ
นั้น โอเค แต่เรียกให้มันเปลี่ยนนั่นเหรอ
นั่นคือทำไมโจไบเดนจึงไม่ยอมกลับมาร่วม CPTPP ไง
เออ ครับครับ
นะเพราะคุณกลับมาร่วม CPTPP เนี่ยคุณต้องเปิดประเทศไงเปิดการค้าเสรี
เออ
เปิดการลงทุนเสรี
ครับครับ
มันก็จะทำให้ Buy American เนี่ยไม่บรรลุผลใช่ไหมฮะนะครับแล้ว
เออ ก็เลยพักไว้ก่อน
ใช่พักไว้ก่อนนะฮะฉะนั้นเข้า
อืม
Buy American โดยการ ทำยังไงให้อุตสาหกรรมมัน onshore
เออ
reshore ใหม่
ครับ
ที่มันออกจากฝั่ง offshore ไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยให้มัน
เออ ครับ
reshore
ดึงกลับมา onshore
กลับมาสู่ประเทศใหม่
อืม
เมื่อจะกลับมาสู่ประเทศใหม่แน่นอนล่ะมันก็ต้องมีแรงจูงใจแหละใช่ไหมฮะแล้วมันกลับมาใน
อืม
sector ไหน
ครับ
นะที่โจไบเดนเล็งไว้อย่างมากก็คือ sector ที่เกี่ยวพันกับสิ่งแวดล้อม
เออ
ที่เป็นไอ้ green industry อะไรทั้งหลายเนี่ย
อืมครับครับ
เช่นรถยนต์
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าอะไรทั้งหลายนะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยแข่งขันกับญี่ปุ่น
ครับ
แข่งขันกับยุโรป แข่งขันกับเกาหลีด้วยรถยนต์สันดาปภายในไม่ไหว
อืม
เพราะเครื่องยนต์มันเยอะกลไกมันมากนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยอเมริกาจะมีความสามารถในการแข่งขันสูงเพราะอะไรครับ เพราะมันใช้คอมพิวเตอร์ชิปเยอะ
อืม
นะอเมริกาเก่งเรื่องชิปอยู่แล้วใช่ไหมฮะเรื่องของไอทีนี่นะฮะครับ
ครับ เรียกว่าชิ้นส่วนยานยนต์เหลือนิดเดียว
ใช่หรือนิดเดียว
ไม่ถึง 5%เขาบอก
ใช่แล้วก็แบตเตอรี่ มีคุณภาพนะฮะ
เออ ครับครับ
สองเรื่องเนี้ยประกอบกับ
ก็มีให้เห็นได้อย่างเทสลาก็เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าเทสลาเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสขยายตัวในอเมริกามากนะฮะเพราะคนอเมริกา
ครับแต่ไปดังที่จีนมากกว่า
ใช่ไปเพราะจีนมันซื้อรถยนต์ใช้ไฟฟ้าเนี่ยครึ่งหนึ่งของโลกในขณะเนี้ยนะฮะ
ครับมันฐานการผลิตใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ใช่และเป็นฐานการผลิตใหญ่ด้วย
คาถาชีวิตของสัปดาห์นี้นะครับ สั้นๆง่ายๆ แล้วผมก็คิดว่าทุกคนนั้น คงจะคุ้นเคยแล้ว ผมตั้งคาถาวันนี้ว่าอยู่กับตัวเอง คำว่าอยู่กับตัวเองนั้น คือทำยังไงให้ตัวเองนั้นรู้ว่าตัวเองนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ก็เป็นทางพุทธล่ะครับเรียกว่าสมาธิ แต่ผมเองนั้น ถ้าทุกครั้งถ้าทำงานนั้น ไม่อยู่กับตัวเอง ผมตอนนี้อายุ อีก2 ปีก็จะ70การที่เราไม่อยู่กับตัวเองนะก็จะลืม <laughs> เช่นลืมวางของ นะครับลืมไอ้สิ่งที่จะพูด ลืมในสิ่งที่เรากำลังคิดที่จะทำ เพราะว่าเราไม่อยู่กับตัวเอง คนที่ไม่ตั้งใจทำ นะครับ คนที่ไม่เอา สมาธิมาทำในสิ่งที่เรากำลังทำนั้น โอกาสที่จะผิดพลาด โอกาสที่จะไม่มีประสิทธิภาพนั้นสูงครับ ทุกคน ลองทำตามอย่างที่ผมกำลังพูดนะว่า ผมมีคาถาอันหนึ่งว่า กระดาษมีไว้จดสมองมีไว้คิด ถ้าเราใช้สมองอย่างถูกต้องในการคิดไม่ใช่มาจำนะครับอันเนี้ยก็จะทำให้ภาระของสมองนั้นน้อยลงฉะนั้นการไม่อยู่กับตัวเอง นะฮะจะทำให้ผลงานของเราต่ำ แล้วเรามักจะลืมแล้วเรามักจะ สุดท้ายก็คือ เราประสิทธิภาพต่ำ ประสิทธิภาพของเรานั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเรานั้น อยู่กับตัวเอง นะครับเอาจิตใจนะครับ ให้อยู่กับตัวเราหรือไม่ถ้าเกิดว่าตัวเราทำอย่างหนึ่งใจของเราทำอย่างหนึ่งอันนั้นแหละครับประสิทธิภาพต่ำแล้วโอกาสจะผิดพลาดก็สูงนั่นเองครับ
และถามว่าทำไมเขาจึงไม่ยอมเลิกไม่ยอมกลับมาเข้าร่วมไอ้ TPP
ต้องเปิดประเทศที่อาจารย์พูด
เพราะคุณกลับมาเข้าร่วมเมื่อไหร่นะครับไม่เพียงสูญเสียความสามารถแข่งขันทางด้าน
เออ
เศรษฐกิจนะฮะ
เออ
คุณมีปัญหาการเมืองด้วย
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ไอ้แหล่งที่มันเป็น Midwest เนี่ย
เออ
ที่มันมี เข็มขัดอยู่สองเส้น
ครับ
Rust Belt กับ Corn Belt
เออ
นะครับ Rust Belt ก็คือฐานอุตสาหกรรม Corn Belt ก็คือฐานเกษตรกรรม
เออ
ฐานพวกนี้นะครับอีกปีครึ่งเนี่ยมันจะต้องแข่งขันกันเลือกตั้งสว
เออ
คือสวเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้ง1 ใน 3กันทุก2 ปีใช่ไหมฮะ
ครับ
นะเพราะว่าสวหนึ่งคนเนี่ยเวลาเลือกตั้งมาแล้วอยู่ได้6 ปี แต่ว่าทุก2
เออ
ปีเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งใหม่1 ใน 3 1 ใน 3 ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
และปีหน้าเนี่ยซึ่งปลายปีหน้าตอนนี้เหลือแค่ปีครึ่งละ
เออ
จะเลือกตั้งกัน ใหม่อีก1 ใน 3ในกรณีสวและอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้สองพรรคเนี่ยมัน 50-50 เท่ากัน
เออ
ถ้าเผื่อว่ารีพับลิกันสอยไปได้แค่คนเดียวนะฮะ โอ้โหโจไบเดนนี่โอกาสเนี่ยเป็นเป็ดง่อยได้ทันที
ยิ้มเลย อืม
เพราะตอนนี้ที่สามารถดำเนินนโยบายต่างๆ เอานโยบาย 1.9 ล้านล้านเหรียญอะไรต่อไม่ได้ออกมาได้เนี่ย ก็เพราะว่ามันชนะกันแค่เสียงเดียวไงฮะ
อืม
ก็คือว่าถ้าเผื่อว่าจำเป็นจริงๆก็เอาตัวประธานเนี่ยมาโหวตได้ใช่ไหมฮะ
ตัวประธาน เออเออเออ
มันก็เลยชนะสองสภา
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าอีกปีครึ่งเนี่ย
เออ
เกิดคุณเพลี่ยงพล้ำไปแค่สภาเดียวเรื่องใหญ่ละใช่ไหมครับ
อืม
แล้วข้อสำคัญคืออะไรครับไอ้สว1 ใน 3ที่จะเลือกตั้งใหม่เนี่ยส่วนใหญ่มันอยู่แถวนี้ครับ
เออ
อยู่ในมิดเวสต์นี่แหละ
เออ
นะฮะฉะนั้นมันจะต้องสู้กันอย่าง
เป็นฐานเสียงของริพับลิกัน
ใช่ใช่เป็นทางเซนริพับลิกันด้วยนะฮะฉะนั้นคุณแพ้ไม่ได้
อืม
แล้วโอกาสแพ้เนี่ยผมว่าสูงนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนโยบายไม่ว่าจะเป็นไอ้
อืม
1.9 ล้านล้านเหรียญเป็นนโยบายเยียวยา
อืม
และนโยบายฟื้นฟูอีก 2.3 ล้านล้านเหรียญที่พูดกันอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายสำคัญก็คือมุ่งสู่การเก็บเกี่ยวผลพวงทางการเมือง
อืม
คือเพื่อชนะเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะมันจะต้องสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิงแหละนะฮะนะครับฉะนั้นแล้วนี่คือตัวแปรว่าเออเนี่ย
อืม
domestic circulation ฉบับของโจไบเดน
อืม
นะครับถ้าเราลองใช้ศัพท์แบบของจีนสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็คือพยายาม มุ่งเน้นเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วข้อสำคัญนะฮะที่น่าแปลกมากคืออะไรครับ
แสดงว่าต่างฝ่ายต่างก็พยายามที่จะเลียนแบบซึ่งกันและกันด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วดูเหมือน
ใช่ครับ
อเมริกันกำลังมองรูปแบบของจีนเรื่องของ domestic circulation
ใช่ใช่ใช่
เออ domestic consumption นั่นแหละ
ครับ
คือบิงเอาฐานการผลิตกลับมาด้วยอืม
ใช่ครับ ความจริงในอดีตจนถึง
อืม
เร็วๆเนี้ยจีนเป็นฝ่ายเลียนแบบอเมริกา
เออ
เพราะเราต้องยอมรับเลยว่าโมเดลของจีนมันคือโมเดลที่อเมริกาใช้สำเร็จไปก่อน ก็เช่นเลยครับ
เออ
ตั้งแต่ช่วง ลินคอล์นเป็นต้นมาเนี่ย
อืม
เร่งระดมสร้างทางรถไฟ
เออ
ตามด้วยไฮเวย์
เออ
ก็เหมือนที่จีนทำในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมานี่แหละ
จนทำให้จีนตอนนี้มีไฮเวย์มากกว่าอเมริกาหนึ่งเท่า
สร้าง infrastructure ใช่ หนึ่งเท่าครับนะ
70,000 กิโลเมตรกับ 140,000 กิโลเมตร
ครับ ครับ แล้วก็รถไฟก็ยาวกว่าเยอะแยะมากมายนะฮะ
เออ เออ
นะครับรถ
อ่ะทีนี้มาถึงรถไฟฟ้าไอ้รถไอ้ high speed train นะ
high speed train 70%อยู่ในจีนตอนนี้
ที่ เออที่บอกไบเดนจะต้องทำด้วยเนี่ยอาจารย์
ครับ
เป็นไงฮะตอนนี้
ก็นโยบาย นะครับ
ตอนนี้กำลังบอกว่า
Bring back better
bring back better
อันนี้คือมาตรการใหม่ของโจไบเดน
อันนี้จะบอกว่าเลียนแบบจีนไหม
ฮะใช่ใช่
เพราะจีนมา high speed train มากเลย
ใช่เพราะอะไรครับ Bring back better เนี่ยมันมีอยู่ 3-4 เรื่อง เรื่องแรกคืออะไรครับ
เออ
Infrastructure for the future
เออ
ก็คือสร้าง
สร้างเพื่ออนาคตอ่ะ
เพื่ออนาคต
อืม
โดยการปรับปรุง Infrastructure เดิมที่มีอยู่แล้ว เช่นทางหลวงเนี่ย
เออ
32,000 กิโลเมตร
ครับ
ที่ต้องมีการเข้าไป
เออ
maintenance อะไรต่างๆนะฮะ
maintenance อ่าครับ
แล้วก็สะพานอีกไม่รู้กี่พันแห่งที่มันทรุดโทรมนะฮะไป
เออ
maintenance ใหม่นะครับโจไบเดนประกาศเร็วๆนี้เองนะที่พิตสเบิร์กเขาพูดว่าไงฮะซึ่งเจ็บแสบมากพอสมควรเลย
เออ เออ
ก็บอกว่า Wall Street didn't build this country
เออ
The great middle class of American
เออ
build this country
The Great Middle Class
ชนประเทศนี้มันโตมาจากชนชั้นกลางต่างหากไม่ใช่โตมาจาก
เออใช่
Wall Street พวก fund manager ทั้งหลายนะฮะจะได้ก็จะเห็นแหละว่านโยบาย
Wall Street มันไป build financial center
ใช่ใช่
ไม่ได้ build the whole country เออใช่ใช่
ครับ ครับฉะนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโจไบเดนก็จะใช้ตัวแปรในประเทศที่ผมกล่าวนี่แหละก็คือ กอบกู้ real sector กลับมาโดยการ Buy American และขณะเดียวกันลงทุนเรื่อง
เออ
infrastructure
ก็คือเน้นเรื่องภาคการผลิตอะทีนี้
นะ พูดง่ายว่าจีนเคยเลียนแบบอเมริกามาเนี่ยแล้วสำเร็จเนี่ย
เออ เออ
ตอนนี้อเมริกากลับหมุนเวียนไปหา
ไปหาแนวทางของจีน
แบบที่จีนทำใหม่นะฮะครับใช่ครับ
ที่สำเร็จเออเออ
เรียกว่าผลัดกันรุกผลัดกันรับนะฮะถ้าเป็นนะฮะม้าแข่งนี่นะฮะนะ
โดยเฉพาะ High Speed Train นี่ชัดเจนเลย
ครับ ชัดเจนเลยไมค์เทรนแล้วก็เรื่องของไอ้มอเตอร์เวย์ซูเปอร์ไฮเวย์ด้วยอเมริกาก็มีเยอะนะแต่ว่าขณะเดียวกันมันทรุดโทรม
เออ เออ ครับ
มันไม่ได้มีการก่อสร้างใหม่หรือว่าไปบำรุง
หรือว่าหลงตัวเองว่าตัวเองดีที่สุดแล้ว
ก็คง
เป็นไปได้ไหมอาจารย์
มี อเมริกาตอนหลังมันเดินทางด้วยเครื่องบินเยอะไงฮะ
เออ
นะฮะฉะนั้นไอ้การใช้ไอ้ระบบแบบนี้มันก็เลยยิ่ง high speed train มันก็ใช้น้อยมากเพราะไปที่ไหนก็ขึ้นเครื่องบินทั้งนั้นอ่ะ
เออ เออ
นะเราจะเห็นเลยว่าสนามบินในอเมริกามันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะนะครับ
เออ เพราะโควิดที่ทำให้หันมาต้องคิดหนักนะ
ต้องคิดหนักต้องคิดหนัก
ระบบ Safety Road Highway ต้องเกิดแล้ว
ใช่ใช่
ต้องเข้ามาพัฒนาบูรณะ
แล้วก็ infrastructure อีกด้านหนึ่งที่เขาจะลงทุนก็คือ infrastructure สีเขียว Green Infrastructure
เออ อืม
เช่นการชาร์จไฟฟ้ารถยนต์
อ่า
นะอีก 500,000 แห่งที่จะสร้างขึ้นมา windmill ก็คือไอ้กังหันลมที่ปั่นกระแสไฟฟ้านี่นะฮะ
อ่าใช่ ครับเป็น alternative energy พลังงานทดแทน
เขา โครงการแรกที่เขาลงทุนที่นิวเจอร์ซีย์เนี่ย
อืม
จะสามารถปั่นกระแสไฟฟ้าให้แก่คน 50,000 ครัวเรือนได้
โอ้
แล้วถ้าครบนะฮะครบภายใน 5-6 ปีข้างหน้าเนี่ย 10 ล้านครัวเรือนครับ
อืม
จะมีกระแสไฟฟ้าที่ใช้มาจาก กังหันลม
อืม
นะเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณออกไปจากชายฝั่งของนิวเจอร์ซีย์ลมมันจะแรงมากเลย
เออ
ออกไปสัก10 กว่า 20 กิโลนะฮะ
เออ
นะแล้วก็มันก็จะมีการหันลมนี่เกิดขึ้นเต็มไปหมด
อืม
และไอ้ East Coast ของอเมริกาเนี่ยเขาบอกมันเหมาะมาก
อืม
ที่จะใช้ไอ้พลังงานทดแทนแบบ
Windmill
windmill เนี่ยนะฮะนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยนโยบายออกมานอกประเทศ
อืม
external circulation ของโจไบเดนคืออะไรครับ
ครับ
ก็มาร่วมมือกับญี่ปุ่น ร่วมมือกับอินเดียนะครับ the Quad บ้าง ร่วมมือกับไปหายุโรปบ้างอะไรต่างๆบ้างนะฮะ
เออ เออ
เพื่อสร้าง fraction ทางเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ นะเพื่อเอา
อืม
fraction นี้ไปอะไรครับ ไป compete กับจีน หรือแม้แต่contain จีนอย่างแบบที่เขามีการพูดออกมาอยู่บ่อยๆ ว่าจีนเนี่ยเป็นเป้าเลยแสดงว่าจีนเนี่ย เป็นแบบอย่างที่อเมริกาต้องแข่งขันไม่ให้จีนแซงหน้าให้ได้นะฮะนั่นคือสิ่งที่เป็นนโยบายหลักของโจไบเดน
วันนี้ต้องบอกว่าได้ครบเครื่องนะต้องขอบคุณท่านอาจารย์วิสุทธ์ครับ
ครับยินดีครับครับ
คุณผู้ชมครับถ้าสนใจดูเข้ามาดูย้อนหลังได้ที่ Merit TV ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับท่านจะได้รับประโยชน์ได้สาระได้ความรู้ จาก นักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ระดับประเทศอย่างเช่น รองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์นะครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรวิธีรอที่อยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมครับ ดูช่อง5กด1ดูย้อนหลังเราหมุนตามโลกและ Eyes on Globe ทางแฟนเพจ Merit TV ทั้งทาง Facebook และ YouTube ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ท่ามกลางวิกฤตไวรัสโควิด -19 มีประชาชนได้รับผลกระทบมากมายแทบทุกสาขาอาชีพ บางคนทนความยากลำบากไม่ไหว จนคิดสั้นอยากทำร้ายตัวเองเพื่อหนีปัญหาไปให้พ้นสำหรับใครก็ตามที่กำลังตกที่นั่งลำบากเช่นนั้น อาตมาภาพขอให้กำลังใจดังต่อไปนี้ 1. ภาวนาคาถาป้องกันโรคคิดสั้นว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจัง หรือภาวนาเป็นภาษาบาลีว่าโควิตังอนิจจังโควิดก็เป็นอนิจจัง มันเกิดขึ้นในเบื้องต้นดำรงอยู่ชั่วคราวในท่ามกลางและเดี๋ยวมันก็จะดับไปในที่สุด 2. บอกกับตัวเองว่าวิกฤตเกิดขึ้นมาไม่ใช่เพื่อให้เรายอมจำนน แต่เกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาให้เราเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม 3. เตือนตัวเองว่าเราไม่ได้เจอปัญหาหนักหนาสาหัสอยู่คนเดียวในโลก แต่แท้ที่จริงนั้น ยังมีคนที่เจอปัญหาเช่นเดียวกันกับเราอีกมากมายในเมื่อคนอื่นเขายังทนอยู่ทนสู้กันมาได้ ทำไมคนอย่างเราจะไม่ทนอยู่และทนสู้ต่อไปให้ได้ล่ะ เขาก็คนเราก็คนหากเขาสู้ได้เราก็ต้องสู้ได้เช่นเดียวกัน 4. สอนตัวเองว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาวิกฤตดังนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ ต้องจมให้ลงถอยให้เป็นเย็นให้ได้ ใช้จ่ายอย่างประหยัดและพึ่งตนเองก่อนจะคิดพึ่งพาคนอื่น และ 5. จงอย่าหมดศรัทธาในความเมตตาการุณของเพื่อนมนุษย์ เพราะไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตามถึงอย่างไรโลกนี้ก็ยังมีคนที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมอยู่ทุกแห่งทุกหนคนที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมเหล่านี้แหละคงจะไม่มีใครปล่อยให้เราต้องลำบากยากเข็ญอย่างแน่นอนโดยเฉพาะสังคมไทยเราอยู่กันมาด้วยการให้วิกฤตแค่ไหนเราก็จะผ่านมาได้เพราะเรายังให้กันอยู่เพราะฉะนั้นวิกฤตคราวนี้ก็เช่นกันเราคนไทยก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ชีวิตเป็นสิ่งล้ำค่ากว่าจะได้ชีวิตมาก็แสนยากดังนั้นไม่ว่าจะทุกข์หนักหนาสาหัสแค่ไหนก็จงอย่าทำร้ายตัวเองอย่าคิดสั้นตัดช่องน้อยแต่พอตัว เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาจงให้กำลังใจตัวเองเหมือนอย่างที่นักปราชญ์คนหนึ่งได้กล่าวเตือนเอาไว้ว่า วันนี้อาจหนักหนาพรุ่งนี้แสนสาหัส แต่ถึงอย่างไรวันมะรืนจะต้องสวยงาม
นายคณิตแสงสุพรรณ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ พร้อมด้วยนางสาวทัศนีเกียรติภัทรพร รองเลขาธิการสายงานเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ และดร.เกษมสันต์จินนวาโส ที่ปรึกษาพิเศษด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกันเป็นเกียรติ และมอบโอวาทให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลุ่มนักเรียนในพื้นที่ EEC ภายในงานประกาศรางวัลโครงการ EEC Square ประจำปี 2563 ณ โรงแรม Miracle Grand กรุงเทพ โดยมีผู้เข้าร่วมงานเข้าร่วมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Application โดยโครงการ EEC Square ในปี 2563 นี้ ถือเป็นปีที่ 2 ที่โครงการได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เกิดเสียงตอบรับที่ดีในการพัฒนาและยกระดับจากเครือข่ายเดิม ทั้งนี้สามารถประกาศผลโครงการจากเยาวชน นักเรียนที่ประสบความสำเร็จในการร่วมกันเสนอแนวคิด ขับเคลื่อน EEC ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์จังหวัดชลบุรี กับโครงการจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปแบบเบ็ดเสร็จ ได้รับรางวัลชนะเลิศ พร้อมเงินรางวัล 50,000 บาท 2. โรงเรียนอัสสัมชัญระยองจังหวัดระยอง กับโครงการสร้างความรู้และลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ หรือ PM 2.5 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 พร้อมเงินรางวัล 30,000 บาท 3. โรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์จังหวัดชลบุรี กับโครงการ PSC Plastic Free Zero Waste Square เพื่อรณรงค์การลดการใช้พลาสติก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 พร้อมเงินรางวัล 20,000 บาท
แต่ส่วนสำคัญของโครงการ EEC Square เนี่ยเราต้องการสร้างพลเมืองที่ดีให้กับ EEC นะครับและพลเมืองที่ดีของเราเนี่ยจะต้องไม่ละเลยเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใน ท้องถิ่น